แกงเผ็ดค่ะ กระดูกหมูอ่อน เดี๋ยวเรารวนให้กระดูกหมูนิ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่กล้วยด้วยนะคะ แกงเผ็ดกระดูกหมูอ่อน ใส่กล้วยดิบค่ะ เพื่อนให้กล้วยดิบมา ก็จัดให้ อันนี้ทำหลายเมนูมากเลย แบ่งปันค่ะ ฝากพ่อฝากเพื่อนด้วย เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วกระดูกอ่อน ใส่กล้วยดิบ ปูม้าจ้า ปูไข่ ปูตัวเมียจ้านี่อกปันๆแบบนี้นะเลือกเองกับมือจะแน่นๆเลย สดๆเลยจ้า ไม่ต้องไปทะเลเลย อยู่บ้านเราก็ได้กิน น้ำจิ้มปูค่ะ น้ำจิ้มปูของเรา สูตรทางตราดนะคะ ใช้กระเทียมกับพริกขั่ว แล้วก็มาโขลกค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ บีบมะนาว เมนูป่นปลาทูค่ะ พ่ออยากกินก็เลยจัดให้ วันนี้เราทำหลายเมนูหน่อย เป็นกะละมังเลย เต็มคาราเบล เยอะมาก